สวัสดีค่ะ แปลงนี้เล็กจ๋า ทำเป็นแปลงผักเล็กๆนะคะ จะปลูกผักกาด เมล็ดผักกาดกวางตุ้งออกดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมหว่านไปก่อนหน้านี้ถี่ไปนะคะ นี่เปิดแล้วแต่ว่าเล็กใช้ถุงพลาสติกครอบไว้นะ เม็ดอยู่ในนี้นะคะ มีคนให้พี่สาวมาพันเขียว พันเขียวเข้มใหญ่แล้วก็จะมีดอกด้วยเนาะ เล็กจะปลูกลงตรงนี้เมื่อกี้ทำแปลงไปแล้วนะคะ นี่ใช้ขาด แปลงเล็กๆเองค่ะท่านผู้ชม ก็ จะมาแบ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า อันนี้ก็ช่วงเช้าจะมีแดด แต่จริงๆผักกาดมันชอบแดดแหละ แต่ว่าช่วง บ่ายๆมานะคะ มันจะเป็นร่มหน่อย แต่ช่วงเช้าก็แดดเยอะอยู่ อ่าทีนี้ เดี๋ยว เล็กก็จะหว่านลงเนาะ นี่นะคะ ครั้งนี้จะไม่หว่านถี่นะ หว่านแบบไม่ตั้งใจ แม่บอกนะคะ อย่าไปหว่านถี่มาก เดี๋ยวเล็กจะหว่านลงเลยนะ โอเค เสร็จแล้ว ก็ยังมีถี่อยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยถอนทิ้ง ก็คงไม่ถี่เหมือนครั้งที่แล้ว ทีนี้เล็กก็จะโรยด้วยแกลบนะคะ แกลบดำนะ ท่านผู้ชมคือแกลบเก่านะ โรยลงไป ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะ ปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่ยังไม่ต้องใส่ เดี๋ยวโรยแกลบก่อน ให้ผักกาดงอกก่อนนะคะ เลือก ปนมากับแกลบนะคะ ยังไม่พอนะท่านผู้ชมเล็กจะ ปกคลุมด้วยฟางด้วยนะคะ ฟางข้าว เราจะคลุมด้วยฟาง เวลารดน้ำแล้วมันฟางมันก็จะยุบลงไปเองนะคะ เสร็จแล้วคลุมด้วยฟางแล้วนะคะ คลุมบางๆนะท่านผู้ชมถ้าเกิดคลุมหนาเกินไปเดี๋ยว เม็ดผักไม่เกิดนะคะ แกลบก็โรยบางๆ ต่อไปก็รดน้ำค่ะ ใช้บัวรดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใช้สายยาง เพราะว่าถ้าใช้สายยางแล้วเม็ดผักมันจะกระจาย มันจะเคลื่อนนะคะ นี่ผักแปลงเล็กๆ ความกว้างประมาณเมตรกว่าๆเล็กๆ เดี๋ยวเล็กให้ดู นี่ประมาณนี้เอง นะคะ ค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปผักแปลงนี้ก็ ขึ้นเขียวเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าตรงนั้นจะแหว่งนิดนึงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า แรกๆอ่ะเรียกว่าจะรื้อแล้วนะ เพราะว่าไก่มาจิกกินนะคะ แต่ว่าเล็กก็ปล่อยไว้นะ จนกระทั่ง ผักก็สวยขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ อันนี้จริงๆแล้วถอนกินได้แล้วนะคะ ก็ถอนออกเนาะมันจะได้ ต้นโตนะคะ มันจะมี หญ้าขึ้นแซมบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพา ที่เอามาหวานๆลงนะ เดี๋ยวถอนหญ้าออกก่อนนะคะ อ่า อันนี้จะเป็น มะเขือพวงค่ะ นี่นะ มะเขือพวงเนื่องจากว่า ข้างบน เป็นต้นมะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงต้นนี้เล็กเคยถ่าย ให้ดูแล้วนะคะ สูตรไล่แมลง ผ่าต้นนั้นที่โดนเพี้ยกิน ก็ใช้สูตรไล่แมลงของท่านอาจารย์สามารถ ใช้ไปครั้งเดียวเองค่ะท่านผู้ชมหลังจากนั้นมาเพี้ยก็ไม่ลงอีกเลย นะคะ ใครต้องการไล่เพี้ยไล่แมลงแบบเห็นผลในมะเขือพวงนะ ให้ใช้สูตรนั้นเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหม นี่ดก ออกลูกเต็มนะคะ เกือบทุกช่อนะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเล็กนั่งถ่ายนะ ดึงลงมาเลยนะคะ มันตรงนี้มันจะแดด แดดไม่จัดมากนะ แต่ว่าผักก็เขียวสวยอะค่ะ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็น มะละกอเล็กมาหว่านลงข้างนี้เลย อันนี้เป็นโอ้กรอบมากเลยค่ะท่านผู้ชมโดนมือนิดเดียวหักละ เดี๋ยว พอถึงขั้นตอนต่อไปเล็กก็จะบำรุงแล้วนะคะ คือโรยแต่ปุ๋ยคอกตอนแรก ยังไม่ได้บำรุงอะไรอีกออกแบบสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมอันนี้ถือว่าเยอะมากนะ เราสามารถแบ่งไป ปลูกแยกได้นะคะ เพราะว่ามันจะ ต้นใหญ่แล้วก็มีดอกนะ ผักกาดซ้อมบ้านเฮาน่ะจ้ะ เนาะ เอาไปกินกับป่นได้เลยจ้ะเนี่ย เนี่ยตอนนี้เอาไปกิน กับน้ำพริกได้เลยนะคะ ปลูกผักกินเองง่ายๆค่ะ แล้วก็จะสังเกตว่ามันจะมีรู นะ อันนี้ก็คือเป็น ไร้เคมีนะคะ ไม่ได้ใช้ยาไล่แมลง เนี่ยท่านผู้ชมนี่เห็นไหม อันนี้ มะเขือพวงเยอะมากค่ะ เนี่ย โอ้เยอะเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเล็กจะย้ายไปปลูกไว้ มะเขือพวงนี่ปีสองปีสามปีตัดแต่งกิ่งดีๆ กินได้ตลอด นะคะ มีให้เรากินตลอด ฝั่งนู้นจะเป็นคะน้าแล้วก็มีสลัดด้วยนะคะ ที่เล็กหว่านไว้นะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ปูเล่นะ แล้วก็อันนี้เล็กเพิ่งกรอก น้ำใหม่ลงไปก็เป็น น้ำประปานะคะ แล้วก็ใช้ขวดเดิมเล็กจะขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกนะคะ มาถ่ายให้ดูนะ ใช้สำหรับรสผักอะค่ะ มันจะมันมีโปรตีนเยอะในสีแดงนะคะ อ๋อแล้วก็ แร่ธาตุต่างๆเยอะแยะมากมายนะ เราก็มาบำรุงผักอะค่ะ ผักมันจะเขียวอวบสวยนะคะ คือเล็กมีปุ๋ยเยอะ ก็ใช้อ่า อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวจะย้ายไปปลูกมะเขือเทศก็พอไว้เยอะ โอเคค่ะ มาถ่ายให้ดูแล้วนะคะ หลังจากที่ หว่านลงไปแล้วก็ยังถี่เหมือนเดิมนะ นะ เดี๋ยวจะถอนไปกิน ใครอยากปลูกผักกินเองแบบง่ายๆ แปลงเล็กๆนะคะนี่ นะ ประมาณเมตร หนึ่งนะคะท่านผู้ชมแปลงเล็กๆเอง นะ ก็ได้กินแล้วค่ะ ใครปลูกผักอะไรบ้างก็มาแชร์เล่าสู่กันฟังนะคะ ดูแลยังไงสำหรับเล็กแล้วก็ทำปุ๋ยใช้เองบำรุงเอง แล้วก็เก็บกินได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวนำสาระดีๆเกี่ยวกับการ ปลูกผักเกษตรที่ เล็ก รักเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวนำมาแชร์แล้วก็แบ่งปันกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ